อ่าคือให้ก่อน นะสิ่งที่จะได้เนี่ย มันมากมายอ่าเหลือคณาล้นนะหรือเหลือคณานับ แต่สำหรับคนที่ เข้ามา ด้วยการอวดอ้างด้วยการซื้อหรือด้วยการอะไรก็ตามที่ไม่ได้ มีจิตสาธารณะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะล้มเหลวเนาะ ในการบริหารงานแล้วก็ ล้มเหลวที่จะ สื่อสารกับ ประชาชน เพราะคนเหล่านั้นเนี่ยคิดว่าตัวเองจะเก่งกล้าสามารถนะมีที่ปรึกษามีพรรคพวกเพื่อนฝูง นะมากมาย นะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ประเภทที่ คือไม่รับรู้อะไรประเภทที่น้ำเต็มแก้วอะครับ รู้แต่อย่างเดียวก็คือฉันจะทำแบบเนี้ย ฉันจะเดินไปแบบเนี้ยนะแล้วก็ เหตุผลมากมายนะแต่งานหลายงานเนี่ยมัน ไม่ต้องใช้เงินนะ การเริ่มต้นการทำงานหลายคนเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากการ เงินอยู่ไหน และฉันจะได้อะไร จริงไหมท่านผู้ชม นะ มันเป็นกันแบบนี้อ่าพอจบงานแล้วนะ ก็ปิดจ็อบถ่ายรูปส่งงาน นะมอบงานรับงานแล้วก็หมดปัญหามันจะ ชิบหายไวป่วงยังไงก็ช่างมันไม่สนใจ เดี๋ยวก็ต่อยอด เรื่องใหม่ อ่า คิดงานจ็อบใหม่ขึ้นมาอีก ประเทศเรามันถึงไม่ได้ รับการพัฒนา ก็ เป็นไปได้อยากชักชวนเพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ย ได้ วิเคราะห์ได้ระลึก หรือเลือกคนสักนิดหนึ่งว่าคนเหล่านั้นเนี่ยที่เข้ามาอยู่ กับเราเนี่ยหรืออยู่รอบกายเราเนี่ยที่เข้าสมัครรับเลือกตั้งหรือเลือกตั้ง ในนามกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจ หรือสสเนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ย ได้ทำงานเพื่อมวลชนมา มา นานแค่ไหนแล้วคำว่ามวลชนเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ชิดกับเราหรือไม่จำเป็นต้อง อ่า ต้องเกี่ยวข้องกับเรามากแต่เราเห็นภาพว่าเขา ทำงานให้ชุมชนทำงานให้บ้านเมืองนะแล้วเราก็ เลือกเขาเข้ามา ดีไหมครับ ท่าน ผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรนะก็รบกวน นะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะฮะเพราะว่าอันนั้นเป็นความคิดของท่านอันนี้เป็น ข้อเสนอและก็ ความคิดของผม เพื่อ แลกเปลี่ยนกันนะฮะ คนอย่างเราเราก็ทำได้แค่ประมาณนี้เนาะ ก็ วันนี้ก็ลองพูดคุยกันประมาณนี้ แล้ว เราจะคุยกันอีกในครั้งต่อต่อไปนะฮะอย่าลืมมีส่วนร่วม ในการรับชมด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะฮะถ้าเป็นไปได้เนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกัน นะจะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง นะ เอาละครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคน นะ มีความสุขนะ แล้วก็จิตใจเบิกบานนะชุ่มฉ่ำ ด้วยความรักนะ แล้วก็ มากมีด้วยเงินทองนะ อากาศช่วงนี้ร้อนนะฮะรักษาใจกันหน่อยอย่าให้ร้อนรุ่มมากเกินไป นะ ว่างๆก็ออกไปเที่ยวออกไปนั่งดื่มนะกาแฟกาแฟตามสถานที่ต่างๆ หรือรับประทานอาหารให้ใจหายว้าวุ่นนะครับเพื่อนๆอ่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ